สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดีวันออกวันออกพรรษาค่ะ ไปวัดไปทำบุญกันมาแล้วนะคะ วันนี้ใส่ชุดสรงไสรสรงผู้หญิงไหมบ้านไหมน้อย เป็นผ้าเก่าเก็บโบราณ เป็นผ้าที่บรรดาคุณยายทอเอาไว้ใช้นะคะ อาอยากใส่ก็เลยเอามาตัดเป็นชุดแสกลักษณะนี้ใส่ง่ายๆลำลองนะคะ ผืนแรกวันนี้เป็นผ้าที่เคยนำเสนอเพื่อนๆไปแล้ว แต่ ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ใส่สรงไสรก็เลยนำสรงไสรผืนนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมอีกครั้งหนึ่ง เผื่อจะได้เกิดแรงบันดาลใจในการที่จะนำไปใช้นะคะ สีจริงของผ้าใกล้เคียงกับช่วงนี้นะคะ หางกระรอก เหลืองกับสีกรมท่านะคะ ทั้งผืน สีจริงค่ะ ผ้าเนื้อแน่นสวยมากไหมน้อยไหมบ้านนะคะ ทอฟืมไม้ ขนาดหน้าฟืม เก้าสิบห้า เซนถุงใหญ่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนนะคะ เมตรกับแปดสิบหก เซน ผ้า เนื้อแน่นมาก ทอเรียบร้อยมาก เพื่อนๆที่ถูกใจทักทายมานะคะ สองพันเจ็ดร้อย บาท อันนี้นำผ้าที่เคยนำเสนอมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ต่อไปก็จะเป็นผ้าอีกผืนหนึ่ง วันนี้นำผ้ามาหลากหลายนะคะ เส้นไหมหลากหลาย ผืนนี้เป็นไหมรังสีขาว แต่เนื้อนุ่มคุณภาพดีนะคะ ทอสามตะกอ ลายตะโบงกระเสกวัด หัวเข็มขัดนะคะ ทอสามตะกอ ด้านในสีจะหม่น ผ้าเนื้อนุ่มมาก อาบน้ำยาเรียบร้อยนะคะ อาบน้ำยาเก็บริมมือ ใช้เส้นไหมสอยริมนะคะ ผืนนี้เพื่อนๆที่ถูกใจนะคะ ก็ทักทายมาได้นะคะ ผืนนี้เป็นผืนที่สอง สองพันห้าสิบบาทนะคะ เชิงผ้าจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ สีม่วงนะคะ สีม่วงชมพู สีจริงตามคลิปช่วงนี้นะคะ เชิงผ้าจะเป็นแบบนี้นะคะ สองพันห้าสิบ บาทนะคะ ต่อไปจะเป็นโฮลทางด่วน โฮลทางด่วน ไหมบ้านนะคะ เส้นพุ่งเส้นยืนเป็นไหมบ้าน มีเจีย ลักษณะนี้นะคะ ตัวลายผ้า ลายผ้าจะเป็นลักษณะเกือบ เกือบเป็นลายโกนแกะนะคะ แต่ว่า คนละทรงนะคะการวางลายจะเป็นคนละทรง ทอขั้นเช่นเดียวกันกับโฮลนะคะ ก็เลยตั้งชื่อว่าโฮลทางด่วน ทางด่วนที่ใช้วิ่งกันทุกวันนี้ในกรุงเทพนะคะ สีจริงของผ้าตามคลิปช่วงนี้นะคะ เจผ้าเป็นเจจัวลักษณะนี้อาบน้ำยาเก็บริมเรียบร้อยนะคะ เก็บริมมือใช้เส้นไหมสอยมือ ผ้าผืนนี้ของคุณยายนอม คุณยายนอมนะคะ สามพันห้าร้อย บาททอสามตะกอนะคะหน้าผ้า หน้าผ้าเก้าสิบแปดเซน ถูก หน้าฟืมนะคะเก้าสิบแปดเซน ถุงใหญ่เม็ดเก้าสิบนะคะถุงใหญ่สองหลา ถูกใจทักทายมานะคะ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ สีจริงของผ้าตามคลิปช่วงนี้นะคะ อันนี้เป็นผืนที่สาม เนี่ยค่ะสีจริงของผ้า ไหมบ้านทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนนะคะ ผืนที่สี่ก็ยังอยู่ที่โฮลนะคะผืนนี้เป็นสีม่วง ม่วงเกือบน้ำเงินนะคะ สีจริงของผ้าเป็นแบบนี้ผืนนี้เป็นโฮลคนารมุย โฮลคนารมุยคนารหมายถึงลำหมี่นะคะคนารมุยก็คือ หนึ่งลำไม่ได้หมายความว่ามัดหมี่หนึ่งลำนะคะ แต่ว่ามีแบบในการมัดหมี่หนึ่งลำเพื่อนๆจะสังเกตว่า ลายทุกช่องเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ ลายทุกช่องเหมือนกันทั้งหมด มัดหมี่ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดลำนะคะมัดตามมัดแบบเดียวกันเลยยี่สิบเอ็ดลำผ้านุ่มมาก ไหมบ้านทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนเช่นเดียวกันนะคะอาบน้ำยาเก็บริมเรียบร้อย ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ ผืนที่สี่โฮลคนารมุยนะคะ สามพันสามร้อย บาท ทอสามตะกอเรียบนะคะ ผืนที่ห้าเป็นราชวัตร ผ้าหายากแล้วค่ะ ทอสวยมากไหมบ้านทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนนะคะ ทอเรียบร้อยเพื่อนๆสังเกตดูริมผ้านะคะ ราชวัตรเป็นผ้าทอสี่ตะกอแต่ลายที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ค่ะ คือบางครั้งเราจะเห็นเป็นแค่ทรงสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะช่วงนี้ แต่ว่าอันนี้การขัดกันที่ช่างทอเนี่ยใช้วิธีการขัดคนละอย่างก็เลยกลายเป็นราชวัตร ที่เหมือนมีสายเปียโยงเข้าหากันแบบนี้นะคะ เส้นยืน เหลืองแดงนะคะ แต่ว่าตัวเส้นพุ่งก็จะมีสลับเขียวผ้าสวยมากเนื้อนุ่มมากนะคะอาบน้ำยาเก็บริมเรียบร้อย เจผ้าก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะเป็นผ้าทอสี่ตะกอนะคะ สอยริมมือ ผืนนี้เพื่อนๆที่ถูกใจทักทายมาได้นะคะ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ สีจริงของผ้า เป็นแบบนี้นะคะตามในคลิปช่วงนี้เลย อันนี้ผืนที่สี่ผืนที่ ผืนที่ห้านะคะผืนที่ห้าราชวัตรนะคะ ผืนที่หก นำเสนอเพื่อนๆด้วยราชินีไหมสุรินทร์ ย้อมสีธรรมชาตินะคะไหมน้อยหนึ่งกำมือ โฮลปันเตือด ไหมน้อยหนึ่งกำมือนะคะ สีธรรมชาติ ทอสามตะกอโคมนะคะตังกอใบเจียนกูม หรือตังกอใบเจียนเฮาะนะคะบางท่านก็เรียกว่าเหยียบเหาะ สีจริงของผ้าใกล้เคียงกับช่วงนี้นะคะ ย้อมสีได้ฉ่ำสวยมากนะคะ ผืนนี้การปนะ ปนะสี่ปนะการปนะก็คือการลำดับขั้นนะคะเพื่อนๆ การลำดับขั้น เนี่ยค่ะลำดับขั้น ลักษณะนี้ค่ะก็จะเป็นเหลื่อมกันไปทีละนิดนะคะในหนึ่งขั้นนี้ทอหกเส้น ก็สลับกันไปอย่างนี้นะคะ ผืนนี้ขนาดผ้า เก้าสิบสี่เซนนะคะหน้าผ้า หน้าผ้าเก้าสิบสี่เซน แต่ถุงใหญ่สองเมตรกว่านะคะสองเมตรสิบเซน ไหมน้อยเส้นเล็กมากค่ะเพื่อนๆพอดีมีเส้นไหมที่เกินมา เพื่อนๆมองเห็นไหมคะ เหมือนขนแมวเลยนะคะไหมเส้นเล็กมาก เพื่อนๆที่ถูกใจผืนนี้ทักทายมาได้นะคะ หกพันสี่ร้อย บาทผ้าเนื้อนุ่มมากนะคะ ทอแน่นทอเรียบร้อยนะคะสีฉ่ำสวย ช่วงที่เป็นโฮลก็ใช้การสอดริมนะคะก็จะมีสอดริม สอดริมเชิงบนล่าง ถูกใจทักทายกันมานะคะ ผืนสุดท้ายนะคะ ผืนสุดท้ายเป็นสมปักปูมไหมทองนะคะ ผืนนี้เป็นงานทอสามตะกอเรียบ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ ลายระยะเล็ก ระยะเล็ก รันยูตูดนะคะ ระยะเล็ก ทอสามตะกอเรียบ พื้นสีน้ำตาล ลายสีเหลืองทองนะคะ ช่วงหน้านางเป็นเชิงเทียน เชิงเทียนที่ปรับรูปทรงใหม่อ่อนช้อยสวยงาม สีจริงของผ้าใกล้เคียงกับช่วงนี้นะคะ ส่วนที่เป็นเชิงผ้าจะเป็นลายประโบนะคะ ตรงนี้ลายประโบ ช่อแทงท้องเป็นเชิงเทียนนะคะ อันนี้กระแสนวม ช่วงนี้จะเป็นสังเวียนผ้า ช่วงนี้เป็นหน้านางนะคะ หน้านางเป็นเชิงเทียนแล้วก็ลูกขนาบ ลูกขนาบเนี่ยเป็นลายดอกไม้นะคะ ลายดอกไม้ประดับด้วยเม็ดมะยม เนื้อแน่นมากนะคะ ผ้าทอเนื้อแน่นมากไหมน้อยพันไหมทองนะคะ งานผ้าของครูบันเทิงว่องไวค่ะ ผืนนี้เพื่อนๆที่ถูกใจทักทายมานะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท สีจริงของผ้า ตามคลิปช่วงนี้นะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถูกใจทักทายมานะคะ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ บันทึกเบอร์ add ไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ